มีแต่จ่ายกับจ่ายนะโอเคหรือยัง
จังหวะ
จ่ายน้ำจมือ
จ่ายได้จ่ายดิ
จะไม่พอใจกับจ่ายน้ำ
จ่ายบ่บ่มาเพื่อ
คือแม่นแต่ว่าสิลองแทงบ่ถือมันกันนะ
ว้าย
บอ
ซ้ำเติมเจ๊อีกแล้ว
บอครับอีกแล้ว
พูดอย่างเงี้ย
เอาแลกแบงค์ร้อยนะ
ลองมึงติ จักสองเปื่อยก็สิบ่ปัดหำมาบาด
อืม หกสองให้นะ หกสามสอง
อืม คือมึนๆอื่นๆนับเลขไม่ค่อยถูกสักที
มันมึนนะ
หัวสมอง
มันดื้อใช่ไหม
มันไม่ลื่นไหม
มันลงไม่ถูกมันก็เลยไม่ได้
โอ้โอ้คือไปทางสายนอกก่อน
เงินหน่อยบ่คือปลิวดีแท้
มันบ่หนัก
อืม มันมันบ่มีน้ำหนักติ
อืม
เดี๋ยว อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย อันนี้กี่ใบ
เรียบร้อยเต็มเต็มสามกับสอง
หกใบ
เปิดขึ้นมาเห็น
สิบ
สิบใบ
แต่สามกับสอง
สิบ
<laughs> แต่ว่าหกน่ะบ่รู้ว่าหกสิสอดใส่บ่นะ
สิบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตอนหก สามกับสองมาก่อนแล้ว
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ยี่สิบ อ่ะถ้าถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเราไม่มีดวงแล้วบัดนี้ อืม
อ่ะสี่ห้าหกมานี่ จับไป
จับ หกใบ
หกไปใส่สามสองกันเนาะ อ่ะเปิด
เอามาสองอ่ะ
โอ
อื้มอยู่หกอีก้
ยคืออยากเสียเงินแท
ไปเปิดดู
มานี่บาทนี้นี่
เอาไปเบิดหน่อยสิ
เบิ้ลหันละ
อืมเอาไป
เต็งหกเนาะ กักหกสาม หกสามหรือสามสองดีวะ
ไปไปไปก็จะไปใส่กันละสิเปิด
อ่ะเอาเลยข่อยบ่หนีหกเป็นไรหรอก
เสีย
สี่สี่
นี่
สองอีกล่ะ
สอง
บ่ข่อยใส่กักสามสองข่อยก็สิได้เงินแล้ว
โอ้ย
ว่าแล้วว่าข่อยมักสอง
ถ้าอยากออกได้สองสี่อยู่พอได้ใส่สาม
ได้แต่เต็งต่
พอได้ใส่เต็งสองค่ะเต็งตามอีก
ข่อยบอกว่าเจ้าจับไปมันสิเตะ <laughs> มันมีสามซื่อ
ำเต็งต่ำก็ต่ำสองตัวนี่
ๆโอ้ยแม่นข่อยมากักสามสองข่อยได้ กองเบอร์เลอเธอเลย
เต็งต่ำสิบใบต่ำสองสิบใบ
พอแล้วจะสิกองใหญ่ได้ข่อยก็เสียเงินอยู่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่ได้
คิดปลาไปหน่อย
<laughs> กักหก
สองสามสี่ห้า
ไปกักก็ยัง
หก
หก
ล้น
สามหรือสามสองดีก็ยังวะขึ้นอยู่มั้งหัน
เออ
เก้าสิบ
เจรีบเปิดไปหน่อย
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่ง สองสามสี่
หนึ่งสอง
เอาไปเลยเด้อ
ห้า
สี่หมื่นน่ะเต็งสอง
สี่หมื่นนี่บ่
อืมอืมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค ดูเรื่อง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบิดเงินไหน
ต่ำสองมีอีกสิบใบ
มายืมเลยเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสี่หก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ เงินเบิดอ่ะ
ถือซะว่าเราไม่มีดวงไง
แทงต่ำออกสูงแทงสูงออกต่ำเนาะ บ่อยากซะดีกว่า
อดได้เหรอ
เอามาไหนไหม
นี่
เห็นกองจ้า
เอาไกลแท้
อยากใส่
เห็น อยากใส่เจ้า ลองเบิ่ง เป็นตาใส่อยู่บ่ อ่ะหกสี่สามบ่มันจะมาอยู่บ่
ใส่สี่ต่ำ
โอ้โหด้วยกัน
สี่ต่ำเต็งสี่ หกสี่สามมันเหรอเจ๊
แม่น
อืม
หกสามให้หน่อยให้
อืมใส่นี่ ใส่บ่แม่นนะ หกสอง มันนี่
หกสาม ใส่ห้าสี่ไปว่ามีสี่นะตัวนั้นวะ
เอาไป เอาแม่
สี่ห้าหกออกมานี่
<coughs> ตาไว้
โอ้ ถ้ามาเต็มนี่ตายแล้วไป
ว่าลองอีเทียเจ้
ตายดอก
สองสามสี่
ยังไม่มาใช่ไหม
อืมไป
ขอยานมีสี่นะขอย พามาหกมาเรียบร้อยแล้ว ห้าห้า หก
มือแค่จะเต็งห้า
หกสี่สามบ่มีเด้อตัวนี้
โอ้
สี่ห้าหก
จะสาวไว้
อ่าข่อยเสียแต่นั้น สี่ห้าหก
แต่มือก็แข็งดีเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบ
เป็นยังหมาจังมือแข็ง
บ่ได้เล่นโดน
ห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
คือแค่นี้
สองพัน
เออ
สองดอก
เก้ายี่สิบอ่ะ
โอเค ยังกินน้อยๆก็ได้เงินคืน
กินจะหมดแปนแล้วยังจ่ายห้าไม่ครบดอกอยู่
หาจากสองดอก
นึกว่ามีสี่ อีกสองให้เจยักษ์กันนะ
มาดอก ตอนนี้กำลังสิหยัง
สองเดียวไปได้ว่าซั่น
อืม
เอาไหม
อืมมันจะ
ได้สวดเป็นมีหกนมบัด
เออลงต่ำสามไปแล้วพอลินปุ๊บ
ห้าสี่สองวันนี้
อืม
ย้ายได้กลัวมันออกแล้วสิ
ใส่ ใส่หกสูงติ
เสียงเป็นตา
ห้าสี่สอง
กันไว้ก่อน
กันอีกแล้ว
ถ้าไม่มีหกอ่ะ
อืมกันให้ห้าสี่
อืม
ค่าเสียห้าสี่สองยังจะได้
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เอามาผีสี่สองอ่ะ
เสียเงิน
เล่นไปละ
เอาสองมาสี่ เต็กสี่
ไม่เอาที่สุด
ติงสี่ไปติงห้ามัน ห้าสอง หกต่ำโอ้โหมานี่
อืม
เท่าไรนี่ หกใบ
หกไว้
ง่าย
เสียงมันเป็นแต่มีห้ามีหกแทนกรุ๊ป
เอามาต่ำ มาใส่สี่เอาไหมฮะ
สี่ป่ะ
อืม
ไปหา
ว่าบ่
บ่
เอาทั้งหมดน่ะมาใส่ห้าสี่เอียว
เนี่ย
อืม ไป บ่เอาติทำไมไม่เอา
เปิดเลย
ไม่อยากได้เงินเลยค่ะ
เรียบร้อยติงสองข่อย
ตอนแรกที่แล้วมันจะได้ตังค์หมดแล้ว
ติงสองข่อยบัน
เบิดตัวอีก
เป็นได้เป็นได้บัน
อย่างละสิบใบตามอีกสิบใบ
ข่อยไปง่ายไปติงหาเบิดเลยแต่ว่าข่อยได้ติง
โอ้ยเสียดาย
หาซีเอียวบ่มีเนาะ
บ่มีหรอก
แรกว่าจะลงสองสามแล้วเสียง
เออ
หาสี่สองก็บ่มีหรอก
เป็นตามีหกก็เลยใส่หกต่ำมาใส่
สงสัยนางติ่งอีขา
มาแล้ว
อย่างละสิบเลย
ตอนนี้ สิบ ต่ำสามสิบต่ำสองสิบเต็งต่ำสิบ
แสนหนึ่ง นับไป ไม่ต่ำกว่าแสนอยู่แล้วนะเจ๊จ๋า
ถ้าไม่ติดเสียงลินเป็นเหมือนจะห้าจะหกนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็บอกนี่แหละมันจะได้ตังค์ก็บอกแล้ว
ได้สองสามอีก เออ
เก้าสิบอ่ะ
เวลาลินออกมาเสียงมัน
เต็งสอง
นี่เสียงตัวนี้
สี่หมื่น
เออ
เต็งสองมาเนี่ย
อืม
โอเค รู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าไม่งั้นก็ได้สามสองอีกนะหกไว้เออเสียดาย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
ยังไงก็จะได้อีกเนาะ
สิบหกเจ็ดแปดสิบเก้าสิบ
อืม เพราะปกติถ้าลงอย่างนี้ต้อง
เอานี่แหละ
สองต่ำ
ได้สอง
อันนี้ก็เอาเลยอันนี้ก็ไม่จ่ายแล้ว
เต็งเก้าแดเบิดโตได้นี่
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าเอาตีว่าตีต้องถามจ้ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาพอแล้วสับนี่ก็พอแล้วแหละ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาหลายๆอยากมาจะเมื่อก็จะใจอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ข่อยขี้คร้านผ่าสองต่อ
เก้าสิบ ไป
ให้แต่เจใจพอแล้ว
เต็งต่ำ
สี่ต่ำ
เต็งต่
เต็งต่ำ
เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้ามาเต็งสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ำไป
ไม่อยากบ่เยอะสะดอก
อุ้ย
ไม่ไงยากนะ ยากบ่ถือ
เรียบร้อย
เก่านั่นละ
เอาวะเนี่ย
เอา
เรียบร้อยฉันจะเอา
เนี่ย
บอกแล้วว่าเสือ
เอา มีบ่บ่มีก็สิ เอา
ให้ลงมาคือเราเอาเบิดแล้ววะเอาเร็ว
อืม
มี
เอา
มีอยู่ดอกแต่ว่ามันจะมีจักตัว หกห้า โอ้ยต่ำสามเอาระบาดไป หกห้า หกตอนนั้นมันออก หกห้าห้า
ห้าห้าหกอืม
อ่ะ หกห้าสองหกห้าสองเจ๊
ไปใส่ใส่นะ
นั่นแหละใส่บอลหาสองนั่นแหละหรือนั่นแหละหกห้าสอง
อืมสามเอียวให้ด้วย
เอาวะเจ๊
เอาอยู่
อันไม่เอาก็สิเอาจะเอาเอาเอา
เอามาเต็งหกนี่
อืม
หกใบ สิบใบ
อืม
ห้าต่ำ
หกสามสอง เอาไปใส่ใส่ใส่ให้เนี่ย
หกสามสองบ่
อืม
หกสามสองไหลไปอยู่หกสูง
กันไปกันบอกสิบเอ็ด
สูงเลย
เปิดดู
หาต่ำ หาต่ำ หกสี่เลย เบิ้ง มีหกตัวหนึ่ง หกสามเอี่ยวโอ้ยตายแล
ต่ำสามต่ำเอียวเต็งต่ำ
้ว
ที่ตาที่แล้วหกต่ำไม่ออก
หกเห็นหกตัวแรกแล้วมาสามกับเอี่ยวเสย โอ้ลงหกหาสองเป็นลงหกหาสาม
ย่างเลยได้ไป
สิบ
สิบใบ
เดี๋ยวตามสามค่อยเอา
ต่ำสามสิบใบต่ำเอียวสิบใบเต็งต่ำสิบใบ
อืม เอาสอง เออสนับไป
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
เมื่อไหร่ยังเลยเนี่ยตามสามเนี่ยเอาไปเลย
อันนี้เต็งต่ำเอาไป
อันนี้อะไรเต็งต่ำ
เต็งอืม
ยี่สิบ
อ่ะตามสามเอาไปเลยสี่หมื่นอืม
นี่ต่ำสาม
ไม่เหลืออะไรเลย ทุนหายกำไรหด
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้เอาไปได้สามหมื่นเต็งสอง
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง
เอ้ยบ่ได้อีหยังคือเก่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบไปโอ้ได้สี่
อันนั้นอะไร
จ่ายห้าพัน
หกสามหกสามไปหกสาม
สองต่ำ หัวใจจะเลย อันนี้สองต่ำ
มันมีสองตำ
สสามต่ำเอียว
เออสันกินค่ะต่ำยาวไปเลยสามหมื่น
ไอ้น่ะสามหมื่นหกก็
อืม
อืม
ไม่รู้เจ้าลงเท่าไหร่
เอาไปแล้วหกพัน
เรียกขึ้นมาแล้วหกพัน
อ๋อ
ขอแทงยังอยู่บ่แทงยาวบ่มีเนาะ
เจ้าแทงเต็งหกเด้อ
อืม
เจ้าลงเจ้าก็ลง
แล้วเราเราเราหา
ข่อยคือ
ลง
สามสอง เรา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 หกสามสอง
บ่แม่นลงหกสามสองเอ้ยถึงหกสามสองนี่หว่ามันออกหกสามเอียวนี่หว่าเนาะ
อืม
อืม
ข่อยไปลงหกสูงเนาะ
อืม
แม่น
หกมันบ่สูงตายแล้ว
ข่อยก็จะว่ามันเดินยาวไม่มี
สองหมื่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม แทงถือก็ไม่เอาเงิน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าแทงไม่ถูกก็จ่าย
หนึ่งสองสาม
อืม
สมคำว่าอีปึกอยู่
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอา
รอแต่สิจ่าย
ข่อยเห็นหกแล้วข่อยก็ดีใจไหม มาตัวแรกเว้ย แบบเก้าอีกล่ะ หกกับสามมาแล้ว ติงหกก่อนเลย <laughs> ตดก่อน บางเตือนมาตัวเก่าที่ไหนเนาะหกสามเอียว ติงหก
กันไว้ก่อน
กันไปก่อน ตามมาตัวเก่า แต่ต่ำสองเนี่ยบ่มีแน่นอน สิบใบละต่ำสอง ใส่หกสูง ติงต่ำบ่ มาติงสามดีกว่า
โอ้ย
อยู่ได้เจมามาเบิ่ง
สามสองบ่น่าสิมีแล้ววะ ติงหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หกสามเอี่ยวเบิ้งอีกเบิ้ง เอาใส่ใส่นะ
สามเดียว
แค่นี้ได้
อืมแค่นี้ละ
โอ้อันตรายแต่หกสามเอียวเนี่ย <laughs> บ่เอาหรอกเอาแต่สามเอียวเนี่ย สามเอียว
ยี่สิบห้าใบ <coughs> มันจะหกสูง
อยู่หก หกสองเอาหกสอง
ดูดูดู ยิ้ว เปิด
ห้าเอียวเอียว
มีแต่หา
เอา
โอ้ย
<laughs> ไม่บอกเลย
ไม่มีคนถือเลย
ได้แต่เต็งต่
นั่นถ้ามันออกแล้วหน้านู่นหน้านี่หน้าแรงหน้าฝน <laughs> ยังอันนี้ ดูหน่อยสิ
อ่ะสิบใบ
เพื่ออะไรนี่
สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
มันปลุก
ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ปลุกให้ตื่น
เก้าสิบอ่ะเต็งต่ำไป เต็งต่ำเอาไป
เต็งต่ำ
ำจ้า
ของคนนี่แหละเต็งต่ำของคนงามเนี่ย เราไม่มีเต็งต่ำ
เล่นต่ำสองต่ำสามลงต่ำเอียว
ไม่ได้จ่ายก็บุญแล้ว
ไม่ใจไม่ดีแล้วนะเจ๊
อืม อาจารย์ก็บุญนะ
มันดังแตกตรวมันมันอหย่างก็โอ้วันทุกคน
วันถูกคอไงตอนนั้นอ่ะมันจะใช่อีกไหมวะ
แตกตัว แตกตัวเหรอวะ
ไม่ได้จ่ายก็ว่าบุญเนี่ย ปกติต้องจ่าย จ่ายมีค่าจ่าย เอาทับไปหน่อย
ทูคอ
สามขอมากากสีเนาะจะเอาไปคืนมันมา
แตกตรแตกตร
อืม กันไป พอ เอาไหม
พอแล้วมั้ง
อืม
เนี่ยตัวนี้บอเอาแล้วโซนนี่
อืม
ที่เหลือผ่าปากเต็งต่ำ
โอเค อืม
ผ่าปากเต็งต่ำนะ
เปิดแล้ว
หามากกว่าโมเลย หาเอียวหกโอ้ยเห็นหากับเอียวแล้วมาหกเสยวะเอียงวะ
เรียนห้าหกสอง
เอ้ย อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ได้มา
หาเอียวเราปะทกเพื่อ เท่าไหร่เสีย
สิบใบ
สิบใบเนาะ เต็งหกเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ หกสูงสิบหกห้าหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้มาเงินมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสี่ห้าหกไปเต็งหกเท่าไหร่
มา
หกสิบใบ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาเต็งหกไป
หกสูงสิบใบ
หกสูงสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบไปหกหาเท่าไหร่
หกใบ
หกใบ
หกไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองสามสี่ ห้าหก
มาเนาะ
แปดเก้าสามสิบ หากับเอียวเอียงมาหกส่วนรวดมาเลย
ดีเนาะ
เต็งเอียวกันนะ นี่ ดังซั่วอีกแหละ
มันกำลังสวนนั่นได้ดิมันเนาะ
ดีแต่วันดูอ่อนอ่ะ
ดังซั่วก็จะเต็งหกต้องบัดนี่
ป้ายไปเต็งโดน
นี่นะวันดูคอมเหรอ
เต็งหก
อืมอืม
เอามาเต็งสี่
ชื่อหน่อยเดียวสัน
ดังซั่วกันสิละเสียงหกมา
ตาดี
เต็งหกก็เอามาเต็งสี่
ใส่ซ้ำนี่ละพอจบ
นี่บอกอันหกห้าหาเจ้านี่บ่
หากับเอียวมาหกอีกแล้วมัน ลังสวบลังสวบ
มาลองบัตรมันก่อนป่ะ สองหมื่น
อืม
เช่าใบบ่นี่
สิบห้า
สิบห้า
อืม
เอาสิบห้าเอาสิบห้าเดี๋ยวบ่าต้องลงทุน
แต่สี่น่าจะมีอยู่ว่ะ เดี๋ยวนะ
อืม
เนี่ยตัวที่สิเอามา สามสองหกใบ สิบใบ
ประมาณนั้นเหรอ
ไปดู อันตรายมันมาใกล้ตัวแล้วเหรอ
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สมัยเรียนหนังสือภัยกำลังมานะอ่านหนังสือ
เก้าสิบ สองสามสี่ห้า
พิทยาตยานเนาะ
หกเก้าสิบ
อันนั้น
พ่ออ่านหนังสือแล้วมันซึมสมองอะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
อืม
สี่ห้าหก
อืม
ห้าสี่เอียว
อืม
เอ้าบอกขายบ้า
ห้าสี่สอง
เอ้าใส่ซองนี่
ตามสองโอเครู้เรื่องบาทเนี่ย
เขาทางนะว่า
ไล่ไปอยู่หกสูงบาทเนี่ย
ไป เอาตัวหกนี่ละมา จะออกสองสี่ คิดดูแล้วว่ามันจะเป็นสองสี่
หกมาแล้วหกกับห้าแล้วสี่ต่ำเต็มเครื่องคอยบาทนี่เต็มเครื่องคอยแล้วบาทนี่สี่ห้าหก
โอ้ยสี่มันยังพอโต นั่นแน่ สี่ห้าหก
เรียบร้อยว่าเจ้าบาท
เรียบร้อย
เต็มเครื่องคอยละบาท
ไม่เป็นไร เต็มได้ฉันก็จ่ายได้
เรียบร้อย
นะสี่เอาไปเหมือนเดิม หกใบ อันนี้สิบห้าใบเนาะ
สองหมื่น
ใช่ป่ะสองหมื่นสิบห้าใบพอดี
สองหมื่นนะเนาะข่อยเอามาจากนี่ หกสูงตัวสิบห้าใบ
เต็งสี่
นี่เอามาจากกันนะ
หกสูงสิบห้าใบ
ตรงหกศูนย์สี่ห้าใบเต็งนี่สองหมื่น
สี่ห้าหกสองหมื่น
ยังจ่ายยัง
เต็งสี่
เต็งสี่จ่ายเต็งหกไป หมื่นหนึ่งแม่นบ่เต็งหก
เต็งหกน่ะเต็งหก
เต็งหกอ่ะมันมีสองหมื่นกับอีกหมื่นหนึ่ง
นี่เด้นี่เด้สองหมื่นอ่ะ
เพิ่นเต็งหมื่นหนึ่งว่าแม่นบ่ข่อยเอาขึ้นไปหกแล้วก็ข่อยเต็งต่างหากอีกสองหมื่น
เอาไปเลย
เจ้ามาเต็งสี่เจ้าบ่ได้หยัง
นี่เด้เอา
เอาไปเลย เอาไปเลยนี่
เต็งสี่
อืม
สิบสิบเอ็ด
สี่ห้าหก
แปดเก้าสามสิบอ่ะห้าสี่
สามสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ้าวเดี๋ยวจ่ายให้อีกเอาไปก่อนสามหมื่น ไม่พอจ่ายก็ได้
จ่ายเทื่อเดียวโลด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
สี่ห้าหก ยี่สิบใบเป็นแสนสองรวมทุนหกสูงอีกสิบห้าใบเป็นสี่หมื่นห้า
โอ้โห
ห้าสี่เอี่ยวก็จักใบก็เอามากันไปใส่
เจ้าบ่ได้ใส่เจ้าเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวไปใส่สีตำ
เออเจ้าใส่ต่ำสองพี่
สีตำสีสี่
อืม
สี่ต่ำจังได
มันมีตำ
ใส่ต่ำสอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ตำสี่กับตำสอง
เพิ่น
สิบเอ็ด
ที่เราลง
ใส่ต่ำสองข่อยจื่อได้อยู่
สิบสองสิบสาม สี่ แปดสิบเก้ายี่สิบ
อยากอันนี้มาใส่สีตำ
หกสูงจักใบ
สิบห้า
สิบห้าเป็นสี่หมื่นห้าเอารวมทั้งหมดอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ปลาทางนั้นคือคิดไวแท้
เจ็ดสิบเก้ายี่สิบ เอาไปหกสูง เอาไปหกสูง
ครบแล้ววะสี่หมื่นห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ห้าหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาแล้วเนาะมามาโดดเดียวมาใส่มามาเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หก
ว่าแต่มันไม่มาเลย
มาหนาแพ้แว่ก็มีแต่เอียวกับเอียว เต็งเอียวเต็งเอียว หาเอียว หกเอียว เอียว เปิดมาตรงนี้เอียวตัวแรก
หกเดียว
เอียวได้ปะ หาเอียวหกเอียว
มันก็เหลือนี่แล้วสี่เอียวเนี่ยทั้งนั้น
ตำเอียวนั่นตัว
เออ
ตำเอียว อืม เกินละ
สองอันเดียวอันนั้นคือกัน น้ำเยี่ยมไปไหน
<laughs> แน่ฟิว
พับพับ
พับพับพับ อืม
ที่สอง ใช้ตำเอียว
เดี๋ยว
มึงรู้ ทำไมมันไม่เปิดแม่บอก
เอียวสองเมตร
อืม
เป็นได้เป็นได้หกเอียวก็ถูก
ได้ต่ำเอี่ยวสิบใบค่ะเต็งต่ำสิบใบ
อืม
สิบใบอยู่นี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ป้าดเต็งเอี่ยวคือมันหนาแท้
<laughs> เงี้ยหนาไปแว่เนาะแล้วก็เต็งเยอะก็บ่มาสามเม็ด
อ๋อหยิบสมุดไป เก้าสิบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ห้าเจ็ดแปดเก้าสามสิบ
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หกเอว
ยี่สิบสาม
แปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย เจอาอาบน้ำอยู่บ่ได้กินมาติดแห้งไป
เป็นตัวเองก็เป็นเนาะ
เรียนเบิดมือเบิดเว้นได้เจน
เป็นตัวเองค่ะ
เอ้าจ่ายเท่าไหร่
สี่หมื่น
โอเค
ตาม ตามเดียวสิใบ
จ้ะ
อ่ะครบ
เอ